คุณจะได้รับฟังเสียงที่เหมือนกับของจริง
ครับ
หรือใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดฮะเท่าที่ชุดเครื่องเสียงในบ้านมันจะสามารถให้ได้
ให้ได้ใช่ไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบกอุ้มนะครับจาก AudioPhile VideoPhile Thailand นะครับในตอนที่สองนะครับผมพาไปชมนะครับตัวลำโพง The Note แล้วก็ตัว Memory Player แบบโดย Mark p o s u l i แล้วนะครับน่าสนใจมากๆซึ่งยังไม่จบนะเพราะว่ามีรายละเอียดมากมายนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อกันให้จบว่าในรายละเอียดนั้นมันน่าสนใจและรวมถึงว่าคุณภาพเสียงที่ได้ออกมาเป็นยังไงด้วยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องฟังคุณณัฐแล้วนะครับผมในของโชว์รูม NIK'STUDIO ใหม่ อยากให้คุณณัฐช่วยเล่าแล้วกันนะว่าทั้งระบบ system ในห้องนี้มันมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็จุดเด่นแต่ละตัวเป็นยังไงครับ
System นี้ผมพูดตั้งแต่แรกแล้ว ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุด reference ของนายแฮร์รี่เพียร์สันที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
เขาใช้ system ที่วิจารณ์แล้วก็ทดสอบแล้วว่า เสียงดีเหมือน The Absolute Sound ชื่อ magazine ที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งคือ
ครับ
เสียงเหมือนของจริงตามธรรมชาติ
แฮร์รี่เพสันนี่ประมาณว่าเป็นพวกหาช้างเผือกใช่ไหม
ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า chasing the dragon
เออ
หมายถึงว่า ตามหามังกรนะฮะ
ครับอือฮึ
เขาจะรีวิว system ที่เป็นมังกรท่านเอง ผมเคยถามเขาว่า ทำไม รีวิวชุดถูกๆ ชุดประหยัดชุด mini budget หรือชุดไม่ high-end มากได้ไหม เขาก็บอกว่าอันนั้นให้คนอื่นเขาทำ <laughs> staff Absolute Sound มีตั้งหลายคน
อ๋อครับอ่า
อย่างเขานี่เขาบอกเขาแก่แล้ว
ครับ
เขาเขาหูเขาเสียแล้วเพราะฉะนั้น
ขอฟังดีๆครับครับอืม
เขาขอขอรีวิวแต่ฝากของดีๆท่านเอง อันไหนที่ไม่ไม่แน่ใจว่าดีไม่ดีก็ให้เป็นผลงานของคนอื่นบ้างเขายอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเลือกฟังแต่ของดีที่สุดฮะถ้าไม่ดีที่สุดนี่เขาจะไม่รับพิจารณาเลยทำนองนั้นฮะ
ครับ ครับอืมฮะ
เพราะฉะนั้น system เนี้ย
ครับ
ผมเองก็พยายามหาชุดที่เหมือนของนายแฮร์รี่เพียร์สันเป็นอ้างอิงฮะ จนกระทั่งได้มาเจอลำโพง The Note ซึ่งเต็มที่นายมาร์กออกแบบไว้เป็นการต่อยอดจากลำโพง Sena Audio ชุดที่ดีที่สุดในโลก มีลักษณะเด่นหลายอย่างอย่างที่ผมพูดไปแล้ว
ครับ
ทั้งราคาเอ่ยทั้งรูปลักษณ์เอ่ยทั้ง คุณภาพเสียงที่ออกมาได้เอ่ย แล้วก็เซตง่ายลำโพง high-end ทุกตัวบอกตรงว่ามันเซตยากทั้งนั้นนะแต่ชุดนี้ยอมรับว่าเซตง่ายแล้วก็ได้เทคโนโลยีคล้ายๆกับพวก
ครับ คือ
Mini ดี เอส พี นะฮะเป็นตัวปรับคุณภาพเสียงคล้ายๆกับ
ครับ
crossover สามารถปรับเสียงของความถี่ต่ำของเสียงเบสให้กำกลืนกับเสียงกลางแหลมของ
ครับ
The Note ได้ ทำให้ได้เสียงที่ออกมา perfect
จากที่คุณณัฐเคยอธิบายว่าไอ้ตัว The Note เนี่ย ความถี่อ่ะคือย่านบนสุดนะมาถึงประมาณแค่สัก สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองใช่ไหมครับ
สองร้อยครับประมาณสอง
ประมาณสองร้อยใช่ไหมแล้ว
สองร้อยบวกลบ
ต่ำกว่านั้นเนี่ยก็ต้องส่งไปที่ซับวูเฟอร์ละใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ ดี เอส พี เนี่ยเป็นการ
ครับ
ส่ง ตัด ความถี่ ไปที่ซับวูเฟอร์ทีนี้เท่ากับว่าระบบเนี่ยมันจะต้องมีซับวูเฟอร์เข้ามาด้วยใช่ไหมครับคุณณัฐ
ใช่ครับ
ออกแบบระบบนี้ยังไงครับการเชื่อมต่อหรือว่าการ fine-tune ด้วย ดี เอส พี นะครับ
เนื่องจากในมาร์กนี่ให้ความสำคัญกับ System The Note ลำโพงชุดนี้มากฮะ
ครับ
ก็เลยมีการประสานงานแล้วก็ปรึกษากันอย่างดีฮะว่าซับวูเฟอร์ตัวไหนที่จะมาทำงานแล้วก็เข้าชุดกับลำโพง The Note ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะห้องความกว้างใหญ่นะฮะ
ครับ อืม ฮะ
รวมทั้งรสนิยมเจ้าของด้วยต้องการเสียงเบสระดับไหนฮะก็แน่นอนอยู่แล้วลำโพงเสียงกลางแหลมที่ดีที่สุดในโลกก็ต้องการ ซับวูเฟอร์ที่เสียงดีที่สุดในโลกเพื่อจะทำให้การทำงานประสานเสียงกันออกมาเต็มร้อยทุกย่านความถี่
ครับ อืม พอมันตัว The Note กับ Subwoofer ลงตัวเท่ากับว่าการตอบสนองมันก็คือ full range เลยใช่ไหมตั้งแต่ต่ำเลยแล้วก็ไปถึงจนสูงเลยอ่าโอเคอันนี้คือ
ครับ
The Note ละเป็นลำโพงระดับ High End ในราคาที่จับต้องได้ง่ายอ่ะนะฮะไม่ไม่ถึงหนึ่งล้านบาท
ฮะ ฝรั่งใช้คำว่า
ใช่ไหม
คำว่า steal แล้วฮะหมายว่า
เออ
ขโมยมาขายราคานี้
คำว่า ราคานี้
ฮะแต่เสียงนี่มันไปถึงแบบระดับเทียบเท่ากับมังกรเนี่ย
ต้นทางก็เล่นด้วยตัว Memory Player ใช่ไหมฮะก็คือเป็นอะไรที่มันล้ำหน้ามากเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วออกแบบมาตั้งแต่ยุคที่เล่นไฟล์ High Res กันอะไรเงี้ยแล้วก็ยาวมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ใช้งานได้อย่างง่ายก็จากฝีมือของคุณมาร์กอีกเหมือนกันใช่ไหมฮะคุณคือคุณมาร์กนี่เป็นอัจฉริยะในเรื่องของการออกแบบนะ
ใช่ครับ เขาเป็น
อืม
นักออกแบบฮะ
ครับ
แล้วก็ทำลำโพงหรือทำเครื่องเล่นไฟล์เพลง
ครับ ฮะฮะ
ซึ่งเขารู้ว่าในอนาคตเนี่ยกำลังจะต้องเป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะ
ครับ เอาง่ายว่าคุณมาร์กเนี่ยถ้าถ้าใครเป็นนักเล่นยุคเก่าๆหน่อยน่าจะรู้จักแบรนด์เครื่องเสียงยี่ห้อ Meross นะแล้วก็ไอ้รุ่นที่ดังๆก็คือรุ่นชา Meross ชาอันนั้นก็เป็นฝีมือการออกแบบของคุณมาร์กคนนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคอ่า
ตอนนั้นเขาถือว่าเป็น poor man Mark Levinson เพราะตอนนั้น
อืมประมาณนั้น
Mark Levinson ดังมากฮะ
ครับครับ
สินค้า Mark Levinson Preamp Power Amp นี่ประเภทแบบเขาเรียกว่า high-end สุดๆยกนิ้วให้ฮะ
ฮะ ครับ
ในวงการเครื่องเสียงยุคนั้น
ที่แฮร์รี่เพสัน เป็น recommend เหมือนกันใช่ไหมใช้อยู่เหมือนกันเมื่อกี้ที่คุณณัฐเล่าให้ผมฟังก็คือ pre Pre Veloce เนี่ย มันยังไงมันดียังไงมันถึง แล้วเอาง่ายๆว่ามันจะต้องอยู่ใน system นี้เพื่อที่จะ เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาฟังว่าเฮ้ยมัน มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริง
คือบอกตรงว่าลำโพง The Note เนี่ยมันเป็นลำโพงระดับ
ๆครับ
super reference นะฮะความเพี้ยนมันต่ำมากๆเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะมาเล่นกับมันโดยเฉพาะ
อ่าฮะ ครับ
ในชุดเครื่องเสียงนี่เราก็ต้องยอมรับว่า preamp เนี่ยคือหัวใจของ ชุดเครื่องเสียงเลยฮะ
ครับ
คุณเปลี่ยน pre นี่เสียงเปลี่ยนไปแบบชนิดแบบหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยฮะเพราะฉะนั้น
อืม
pre ต้องใช้ระดับ reference ก็คือดีที่สุด
อืม
เท่าที่จะสามารถหาขวนขวายหามาได้แล้วผมก็เล่น
หาได้ <laughs> ใช่ไหมครับ
pre มาหลายสิบยี่ห้อซึ่งแต่ละยี่ห้อนี้ก็ราคาเหลือเชื่อ
อืม
pre ตัวหนึ่งราคาเลขเจ็ดหลักผลที่สุดก็ก็มาเจอไอ้ pre ยี่ห้อเวโรเช่ซึ่งเป็นน้องใหม่
ครับ
high-end
อืม
เพิ่งจะมาเปิดตัวครั้งแรก แต่นายแฮร์รี่เพียร์สันพูดในงานสัมเสียง ซี เอสบอกนี่เป็น
ครับ
pre ที่ไม่มี pre ในวงการตัวไหนเทียบได้เลย
อืม
สามารถแจ้งเกิดได้ทันทีเลยด้วยคำพูดของนายแฮร์รี่เพียร์สันเพียงประโยคเดียวแล้วมันก็ดีจริงฮะและที่สำคัญคือราคามันไม่แรง
ประโยคเดียว ครับ อืม
มันเป็น pre ที่ไม่มีจุดอ่อนไม่มีตำหนิเลยฮะ
ครับ
วงจรหลอด
ค่ะ
ฮะแต่แต่ใช้แบตเตอรี่ภาคจ่ายไฟเพราะฉะนั้นเสียงมันจะนิ่งแล้วก็เสมอต้นเสมอปลาย
ดีไซน์นี่ก็เท่มากเลยนะ ถ้าไม่สังเกตอ่ะ จะเห็นว่า เอ๊ะ อันนั้นมันคือปุ่มต่างๆหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ถ้าถ้าดูจากหน้าปัดมันคือหลอดใช่ไหมฮะ
พูดได้ถูกต้องฮะ ประทับใจครั้งแรกก็คือรูปร่างมัน
ครับ
ออกแบบมาได้สมบูรณ์แบบมาก
อืม
แม้กระทั่งการเปลี่ยนหลอดซึ่งปกติทั่วๆไปเราต้องเปิดเครื่องเปิดฝาถอดน็อตตั้งสิบตัวตัวตัวนี้นี่เสียบอยู่ด้านหน้าคุณดึงออกมาเปลี่ยน
ครับ อ่าฮะ
ง่ายมากเลยเป็นปีที่ปิดเมื่อไหร่ก็ได้เปิดเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่มีเสียงปึ๊กแป๊กเสียงรบกวนอะไรทั้งนั้น
ฮะ ครับ อืม
และทั้งทั้งที่เป็นวงจรหลอดนะ
ครับ
แต่มันเงียบมากเงียบชนิดแบบปีทรานซิสเตอร์อายเลยฮะ
เสียงจีฮัมนี่ลืมไม่ได้เลยไม่ไม่ไม่โผล่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เนื่องจากมันใช้แบตเตอรี่ไงฮะมันก็เลยได้เปรียบการใช้งานมันก็เหมือนกับทุกอย่างนี่มัน
แบตเตอรี่ครับ
foolproof หมดฮะ
อืมอืม
ไม่ต้องกลัวว่าเปิดดังเดี๋ยวจะทำให้แอมฟิวขาดหรือ
ครับ
ทำให้ลำโพงพังเปิดเปิดปิดปิดจะเปิดตอนไหนปิดตอนไหนก็สะดวกสบายมีรีโมทคอนโทรลที่ตอบสนองการใช้งานทุกฟังก์ชันฮะสมบูรณ์แบบฮะแล้วราคาที่สำคัญคือราคามันจับต้องได้ฮะ
ครับ แต่ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยได้แต่ฟังก่อน คือมาฟังที่นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ดังมาก แต่ตอนทำครั้งแรกเนี่ยคำนวณผิดไปหน่อย <laughs> ใช่ไหมคำนวณราคาขาย
ไม่ไม่ใช่คำนวณผิดต้องใช้คำว่าการตลาดฮะ
<laughs> ไม่เก่ง
เนื่องจากว่าเขาทำเอามาเหมือนกับทำใช้เอง
เออเออ
แล้วพอมีชื่อเสียงทำให้พรรคพวกราคามันก็เลยย่อมเยาเนี่ย
กัน เออ
หน้าตาโง่เฮงอย่างนี้
ครับ
ราคาเปิดตัวสมัยนั้นแค่
อืม
สามแสน บาท
อืม
เหลือเชื่อมากครับ
ครับ อืม
แล้วก็เสียงดีไม่มีจุดอ่อนเพราะฉะนั้นขายดีแต่ว่าการตลาดไม่ดีพอขึ้นราคาทีก็
เออ ไม่ ครับ
โดนต่อว่า
เออ
ผลที่สุดก็หมดกำลังใจหยุดขายไปเลยยายทำให้เป็นอุปกรณ์ที่แบบตอนนี้
เป็น rare item
หาหา
ใช่ไหมฮะ
หาซื้อยากแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ครับ อืมนะ
ซึ่งเราก็ไม่มีเหลือเยอะมีมีเหลืออยู่ในสต็อกตัวเดียว
ครับ อยากให้มาฟังเสียงก่อนนะครับ
ครับ
มาฟังเสียง The Note มาฟังเสียง Veloce ก่อนว่าเป็นยังไง แล้ว Power Amp อะครับ ผมเห็นมานานแล้วทำไมทำไมต้องเป็น Antic Sound Lab เนี่ย เล่นมานาน
เป็น Amplifier ที่แจ้งเกิดพร้อมกับร้าน NIK'STUDIO เลยฮะแฮร์รี่เพียร์สัน
อืม
รีวิวว่าเป็นแอมที่ได้ห้าดาวเต็ม
ครับ
แล้วก็ผิดที่เมืองจีนเพราะฉะนั้น การตลาดนี่ไม่ต้องพูดถึง
อืม
ราคาเปิดตัวใหม่ๆห้าพัน
ครับ
เหรียญพูดตรงๆนะฮะแอมสองร้อยวัตต์
อืมโอ้โห ครับ
monoblock ข้างหนึ่งหนักตาตั้งสี่สิบกิโล
อ่าฮะ
ผลก็คือทำให้ช่วงนั้น แอมดังๆยี่ห้อดังๆของอเมริกาหรือของยุโรปนี่หยุดขายไปโดยปริยาย
ครับ อ่าวงสั่นสะเทือน
ตาม แอมบางยี่ห้อนี่ที่มีชื่อเสียงอยู่เดิม
อืม ครับ
พอตัวนี้มาเทียบปั๊บปิดโรงงานไปหกเดือน
อืม
เหมือนกับต้อง ต้องไปตั้งตัวราคามันถูกกว่า
ครับ
สายสัญญาณดียี่ห้อดีๆคู่หนึ่งซะอีกแล้วมันก็เป็นแอมที่ห้าดาวมาตลอดจนกระทั่งสิบกว่าปีที่ผ่านมีก็ยังห้าดาวอยู่ที่สำคัญคือมันผิดจากเมืองจีนนะเพราะฉะนั้น
อืม อ่า
ทางเมืองจีนเขาไม่มีนโยบาย
เรื่องรัก
เรื่องเรื่องขึ้นราคาหรือทำอะไร
คา อืม
มันก็มีปรับปรุงเป็น Mark Two นิดหน่อยซึ่งก็ขายดีฮะ
ครับครับ คือทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเพราะเพราะว่า monoblock หลอดที่
ครับ
ยังแบบคุ้มค่าที่สุด
เป็น reference ของนายแฮร์รี่เปียสันมาสิบกว่าปีแล้วก็ยังเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม ครับ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นของใหม่ใช่ไหมฮะรุ่นใหม่เลยนะ
ใช่ครับก็ก็มีตัวอื่นที่ได้ห้าดาวเทียบเท่ากันเนี่ยแต่แต่หมายว่า
ครับอืม
ตัวนี้ก็ไม่ได้ตกเรทหรือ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  โดยเฉพาะเรื่องราคานะ
ครับ
ไม่มีตัวไหนเข้ามาใกล้มันได้เลย
อืมนี่ก็คือ system ทั้งหมดที่จะอยู่ในโชว์รูมใหม่ของทาง NIK'STUDIO นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเข้ามาฟังเสียงในห้องโชว์ ห้องโชว์รูมใหม่ของคุณณัฐเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้คือเสียงที่เป็น reference แบบเดียวกับของ Harry Pearson เลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ผมกล้าฟันธงได้เนื่องจากว่า
ครับ
มี พรรคพวกไป ห้องแฮร์รี่เพียสันมาแล้วฮะ
ครับ
แล้วเขาได้มีโอกาสมามา มาหาผมที่เมืองไทยแล้วก็เข้ามานั่งฟังห้องนี้
อืม ครับ
เมื่อเดือนที่แล้วฮะ
อืม
เขาก็บอกบอกว่าถ้าแฮร์รี่เพียสันยังอยู่นะห้องฟังเพลงเขาไม่แน่ด้วยว่าจะดีเท่าห้องนี้หรือเปล่าเพราะว่าผมใช้เทคโนโลยีแล้วก็มีเพื่อนในวงการเครื่องเสียง
อืม ครับ
ที่เป็น technician หลายคนฮะ
มาฝ่ายจูนใช่ไหม
ให้คำแนะนำฮะเช่นอุปกรณ์ mini ดี เอส พี หรือว่าสายระบบแม่เหล็กของ
ครับ
อี ดี แอล ซึ่งทำในประเทศไทยแต่คุณภาพสูงมากมันสามารถเพิ่มคุณภาพเสียง ของ system ง่ายๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นที่คุณฟังเนี่ยก็คือเสียงดนตรีจริงๆทำธรรมชาติเลยฮะ
อืม
ไม่ว่าจะฟังกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือ
ครับ
หรือเครื่องเล่นไฟล์เพลง The Memory Player คุณจะได้รับฟังเสียงที่เหมือนกับของจริง
อ่า ครับ
หรือใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด
อืม
ฮะเท่าที่ชุดเครื่องเสียงในบ้านมันจะสามารถให้ได้
ให้ได้ใช่ไหมคือปกติเนี่ยเวลา ไปโชว์รูมเครื่องเสียงเนาะก็จะไปเจออะไรที่มันแบบ clean clean อะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยมันเหมือนเป็นห้องทดลองมีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดวางเพื่อที่จะ set up อะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็น เทคนิคส่วนตัวฮะบอกตรงว่า
ครับ
ไอ้ห้องที่ออกแบบ
อืม
โล่งๆนี่นะฮะ
ครับ
ผมเองก็เป็น Interior Designer แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะคูสติกจากอเมริกามา
อ่าฮะ อ่าฮะ
สำหรับออกแบบห้องประชุมโดยเฉพาะ
ครับครับ
เราก็มีประสบการณ์แล้วก็ทำห้องฟังเพลง แล้วก็ไป set up ให้เล่นเครื่องเสียงเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ห้องทุกห้องนี่ฮะจะ treat ให้เสียงอะคูสติก ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อืม
ลำโพงแต่ละตัวที่มาใส่ในห้องนี่มันก็จะมีผลมากน้อย เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีอุปกรณ์พวก room tune แม้กระทั่งไอ้ที่เห็นรกๆสายเสยเกะละเกะละกะเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้พวกต้นมงต้นไม้หรือแม้กระทั่งกล่องกระดาษอะไรเนี่ยเนี่ยบอกตรงนะพูดแล้วมันโกหก
อ่า ครับ อืม อืม
มันเป็นเทคนิคของผมที่เป็นการจูนอะคูสติก
ครับ อืม
ทำให้ห้องทำงานกับลำโพงเนี่ยได้ลงตัวไม่ฟุ้งหรือไม่มีปัญหา ห้องสะอาดสะอาดนี่ฮะหลายห้องฮะเห็นมาแล้วฮะคือดูเรียบร้อยฮะ
ครับ อ่าฮะฮะ
ฮะแต่ว่าจูนยากแล้วก็ไม่ค่อยลงตัว
อ่าฮะฮะ
ฮะที่ผมใช้นี่ก็คือจูนแม้กระทั่งห้องแฮร์รี่เพียสัน
ครับ อืม
นาฬิกากับไอ้เครื่องถังดับเพลิงเนี่ย
อ่า
เขาก็วางในตำแหน่งนั้น แล้วเขาก็บอกเองบอกว่า
อืม
เนี่ยมันช่วยทำให้เสียงดีขึ้น
ยกออกไม่ได้เลย
เออเขาลองทดลองดูแล้วยกออกแล้วเสียงมันสู้ใส่อยู่ไม่ได้
<laughs> ครับผม อ่า
ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่า
เทคนิค อ่า
Music Listening Advanced เนี่ยชั้นสูงสุดเลยฮะ
ใช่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 ครับ
คุณใช้อุปกรณ์ทุกตัวในห้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยฮะมันมีผลหมด มันอยู่ที่ว่าคุณคุณใช้ใช้มันเป็นหรือเปล่า
แล้วเราฟังออกหรือเปล่าอันนี้สำคัญตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับ ฮะ มันช่วยช่วยทำให้เราฟังเพลงได้เพราะขึ้น
ครับผมอืม
อันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดครับ
เรานะครับขอเชิญชวนทุกๆท่านนะที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพง The Note ซึ่งมีที่เดียวนะครับในเมืองไทยนะครับรวมถึงตัว Memory Player นะครับ Preamp Veloce แล้วก็ Power Amp Lord Monoblock ของ Antique Sound Lab นะมาฟังเสียง reference แบบ Harry Pearson ได้นะครับที่โชว์รูมใหม่ของ NIK'STUDIO นะคุณณัฐพร้อมที่จะต้อนรับแล้วก็ยินดีให้คำอธิบายต่างๆเหมือนที่เราพูดคุยในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นประสบการณ์ในการฝึกเทคนิคทักษะการฟังนะและเป็นประสบเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในการเล่นเครื่องเสียงของพวกเราขอบคุณคุณณัฐมากครับผมสวัสดีครับ
ยินดีครับ